เมื่อพูดถึงกาโตะผมเรียกทิดกาโตะก็แล้วกัน
อืมบางคนก็เรียกอดีตพระกาโตะ
หรือบางคนจะเรียกสมีกาโตะก็แล้วแต่
ค่ะ
ก็ในเมื่อกาโตะ กระทำผิดขณะครองผ้าเหลือง เมื่อปลดผ้าเหลืองจะเรียกว่าสมีมันก็ไม่ผิดใช่ไหม
อืมก็แล้วแต่คนจะเรียก
หรือปราณีหน่อยก็เรียกทิดกาโตะ
ค่ะบางคนก็เรียกอดีตพระกาโตะไปเลยง่ายๆอืม
โอเค ถ้าพูดถึงทิดกาโตะนะผมตั้งข้อสังเกต
ว่า
ทิดกาโตะบวชแค่สองปี
ค่ะ
อายุตัวก็แค่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
แต่ สุดท้ายนะ ได้เป็นตั้งรักษาการเจ้าอาวาส วัดเพ็ญญาติ
ค่ะ
อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม
สุดยอดนะ
อ่าก็สุดยอดที่สุดอะขึ้นมาได้ถึงตรงนี้อืม
สุดยอด บวชสองปีอายุตัวยี่สิบสาม
ค่ะ
ได้เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดเพ็ญญาติ
เขาบอกมีผลงานไงเป็นพระนักพัฒนาอืม
ผลงานอะไร
เขาไม่รู้เขาบอกในพื้นที่อืมอืม
ผลงานบนสันเขื่อนเหรอ
<laughs>
ผลงานบนสันเขื่อนเหรอ
อ๋อ อ่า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 
โอเคโอเคเอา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 ละครับเรื่องเงินหกแสน
อืม
เรื่องเงินหกแสนที่ทิดกาโตะ หยิบฉวยจากบัญชีของวัดเพ็ญญาติ
เขาอ้างว่าไปยืมยืมเขาไปทำธุระอืม
หยิบฉวยจากบัญชีของวัดเพ็ญญาติ
ค่ะ
เอาไปทิ้งไว้ให้กับพระตัวกลางรูปหนึ่ง
ค่ะ ครึ่งหนึ่ง
รูปหนึ่งรูปหนึ่ง
ค่ะ
พระตัวกลางนั้นก็แยกเป็นสองส่วน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เอาไปให้สีกาตองอีกส่วนก็พยายามจะไปปิดปากสื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะก็แบ่งครึ่งไงอืมสามแสนกับสามแสนรวมกันเป็นหกแสน
โอเคโอเคกลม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  กลมกลม กลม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 ก็แล้วกัน
อืม
ก็ก็ก็เมื่อสืบสาวเราเรื่องกันขึ้นมาบอกเฮ้ย คุณหยิบเอาเงินในบัญชีวัดไปได้ไงหกแสน ยอกยอกหรือเปล่า
อืม พระกาโตะอ้างว่าไปขอยืม
ขอยืมตั้งใจจะยืมแค่คืนเดียว
อืม แล้วไปทำธุระด่วน ใช่ค่ะแล้วบอกด้วยไม่ได้บอกว่าไปพัฒนาอะไรไม่ได้อ้างไปทำอะไรบอกเลยว่ามีธุระด่วนเลยขอยืมเงินวัดหน่อย
คือตอนหลังเนี่ยกาโตะเขาก็รับสารภาพเขาบอกว่าถูกพระตัวกลาง
อืม
ซึ่งรับปากว่าจะไปปิดปากสื่อให้แต่ต้องใช้เงินสามแสน
ค่ะ
กาโตะบอกว่าพระตัวกลางมาเร่งเร้าเสียเหลือเกิน
เร่งเร้าว่าเอาเงินมาสามแสนจะเคลียร์ปิดคดีให้อืม
เร่งเร้าเร่งรัด เอ่อเดี๋ยวนี้เลยด่วนเลย แต่คราวนี้เมื่อเงินหมุนไม่ทันก็ต้องไปหยิบยืมมาจากบัญชีของวัด
ค่ะ
ตั้งใจว่าจะหยิบยืมแค่วันเดียววันรุ่งขึ้นจะหมุนเอาเงินส่วนตัวมาเคลียร์
ใช่ยืมชั่วคราว
แต่เกิดเรื่องซะก่อน
อืม
เอาละครับเมื่อมีประเด็นเงินหกแสนจากบัญชีวัด สี่พฤษภากาโตะก็ ก็เอาเงินสดหกแสนไปคืนวัดเพ็ญญาตินะแต่ผมอยากจะใช้คำว่า
ค่ะ
แอบเอาเงินไปคืน
แอบเอาเงินไปคืน
ที่แอบเอาเงินไปคืนก็เพราะว่าขอไปคืนที่วัดมังคลา มังคลาราม
มังคลารามอยู่ที่อำเภอพิปูนค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชไปช่วงเย็นด้วยนะ
คนละอำเภอ คนละอำเภอนะวัดเพ็ญญาติอยู่ที่ฉวาง
อืม ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้อยู่ที่อำเภอพิปูนค่ะอืม
ไม่กล้าไปปรากฏตัวที่วัดเพ็ญญาติ
ค่ะ
ขอเอาเงินไปคืนที่วัดมังคลาราม
มังคลารามอืม
นิมนต์เจ้าคณะอำเภอฉวางมาเป็น พยานในการคืนเงินด้วย
สักขีพยานว่าได้คืนเงินเรียบร้อยแล้วอืม
วันที่ห้าพฤษภาคมวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
มีการนำเงินเข้าบัญชีวัดเพ็ญญาติเรียบร้อย
ค่ะ
คำถามก็คือคืนเงินแล้วจบไหม
อืม จบไหม
คืนเงินแล้วจบไหม
ค่ะ ใครตอบได้
เราจะไปกันที่
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ต่อสายไปที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วค่ะ ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะ เป็นผู้บังคับการปปปค่ะ
สักครู่หนึ่ง
ค่ะ
ได้ข่าวว่าตำรวจปปปไม่ยอมให้จบ
อืม มีเหตุให้ไม่จบ
ได้ข่าวว่าตำรวจปปปไม่ยอมให้จบ
ใช่ค่ะ มีหลายปมค่ะ หลายประเด็นที่ยังจบไม่ได้ค่ะ อืม
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้การตำรวจปปปไม่ยอมให้จบทำไมจึงไม่ยอมให้จบในกรอบของกฎหมายสามารถที่จะทำอะไรได้ขนาดไหนทำอะไรได้บ้างสักครู่หนึ่ง
แม้แม้จะคืนเงินแล้วก็ตามนะ แม้จะคืนเงินแล้วก็ตามหลายคนตั้งข้อสังเกตนะ แต่ทำไมมันไม่จบ
เมื่อวานเมื่อวานผู้การจรูญเกียรติพูดชัดเจนนะคืนหกแสนในทางกฎหมายมันก็ไม่จบและให้มันจบอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ อืม
สักครู่หนึ่งเราจะขยายความ
ก็ต้องถามตำรวจเลยนะคะ ว่าแล้วถ้ามันไม่จบมันจะเดินต่ออย่างไร แล้วอดีตพระกาโตะจะโดนอะไรบ้างสำหรับกรณีเรื่องเงินนะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
เงินวัดนะ ยืมเงินวัดจะโดนเรื่องอะไรบ้าง ยังไม่รวมคดีอื่นๆอีกต่างหากนะ กับสีกาตองนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อืม
อยากรู้จังเลยกาโตะไปเอาเงินสดหกแสนจากไหนมาคืน
เขาบอกเป็นเงินที่เอามาจากญาติที่เขามีเงินเก็บมาก่อนหน้านี้ พระกาโตะอ้างว่าเงินตรงนี้เป็นเงินที่เอามาจากญาติตัวเองที่มีเงินเก็บมาก่อนหน้านี้
ไปหยิบยืมจากญาติ
ใช่ค่ะ ก็เลยเอามาหมดเลยเขาบอกตอนนี้เกลี้ยงบัญชีเลยก็เลยทำให้เงินเหลือทั้งหมดแค่ สี่พัน มีก่อนแล้วมีก่อนแล้วนะคะ ตามคำกล่าวอ้างของอดีตพระกาโตะค่ะ
อ่ะสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
อืม เดี๋ยวต้องไปถามทางตำรวจนะคะ ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะ หรือผบกปปปนะคะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะคะว่าประเด็นไหนมุมไหนบ้างนะคะ
สักครู่หนึ่ง
ที่ตำรวจยังต้องดำเนินการต่อเนื่องกับอดีตพระนี่อะไรคะอืม
ก็คงต้องถามในแง่ของข้อกฎหมายง่ายๆนะสั้นๆนะก็ในเมื่อทิดกาโตะเขาคืนหกแสนแล้วนี่
เออคืนเงินเรียบร้อยแล้วทำไมไม่จบ
ทำไมไม่จบ
แล้วในเมื่อเขาบอกแล้วว่าเขาก็ไม่ได้โกหกอะไรอ่ะไปกันที่ท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะคะ
ทำไมไม่จบ
ผู้บังคับการปปปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้การ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับผู้การครับก็ในเมื่อกาโตะเขาเอาหกแสนไปคืนวัดแล้วทำไมไม่จบครับ
อืม
ครับก็ต้องนำเรียนนะครับคดีดังกล่าวเนี่ยมันเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับ
คดีอาญาแผ่นดิน
อาญาแผ่นดิน
ค่ะ
นะครับครับเป็นคดีอาญาแผ่นดินแล้วก็ไม่ใช่ความผิดส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
กรณีนี้มันเป็นการกระทำของเจ้าพนักงานตามมาตรา สี่สิบห้า แห่งพรบสงฆ์
ค่ะ
พศสองห้าสี่ห้า
ครับ
พรบ
ครับ
นะครับ
สงฆ์ค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งพระกาโตะเนี่ยได้เอาเงินของวัดไปใช้ส่วนตัว
ครับ
นะครับ
ครับ
ทางคณะเจ้าหน้าที่ของปปปเนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยพิจารณาเบื้องต้นแล้วเนี่ยจากข้อมูลที่มีเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเข้าข่ายความผิดตามมาตรา สี่สิบเจ็ด ของเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์
ครับ
ถึงจะเอามาคืน มันความผิดมันสำเร็จไปแล้ว
โอเค
ความผิดมัน
โอ
อืม
สำเร็จไปแล้ว
เค โอเค
มันมันจบไม่ได้
โอเค โอเค ถ้างั้นผมขอย้อนความนิดหนึ่ง ในความเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดเพ็ญญาติ ตามพรบคณะสงฆ์จึงถือเป็นเจ้าพนักงานตามพรบคณะสงฆ์ถูกถูกถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
เมื่อหยิบฉวยเอาเงินในบัญชีของวัดไป มันก็เข้าข่ายเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ถูกไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นมันจึงเป็นอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้
ครับ
แต่คราวนี้มีใครมาร้องทุกข์กล่าวโทษหรือยังหรือตำรวจยกขึ้นมาเองได้ครับ
คือเป็นคดีอาญาแผ่นดินเนี่ย คณะกรรมการวัดหรือผู้เสียหายอะไรเนี่ยจะไม่มาร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับประชาชนทั่วไปเนี่ยที่
ครับ
ที่พบเห็นการกระทำเนี่ยก็สามารถมากล่าวโทษได้กับเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งเจ้าที่ตำรวจ กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ในการ สืบสวนปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐอยู่แล้ว
ครับ
มันก็สามารถที่จะทำการสืบสวนสอบสวนเนี่ยได้ทั่วราชอาณาจักร
ครับ
นะแต่เมื่อเราพิจารณาแล้วว่า ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มันน่าจะเข้าข่ายหมิ่นเหม่ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับยักยอกทรัพย์
ครับ ครับ
เราก็
ครับ
เราก็เราก็ได้ส่ง เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบเก็บข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
ว่า สิ่งที่พระกาโตะพูดเนี่ยกับคณะกรรมการวัดพูดเนี่ย มันจะเข้าข่าย ใครบ้าง
ครับ
ครับใครบ้างแม้กระทั่งแม้กระทั่งคณะกรรมการวัดเนี่ยไวยาวัจกร
ครับ
กรรมการวัด หรือคนที่นายกอบตที่ถือเงินไปหรือพระเนี่ยถ้าใครมีส่วนร่วมรู้เห็น
ครับ
ในการที่เอาเงินก้อนนี้ไป
ครับ
พวกนี้ก็จะเป็นผู้สนับสนุนนะ
ครับ
พระกาโตะ
ครับ
อืม
ครับ ครับ
โดยข้อหาสนับสนุนอีก
โอเค
นะครับ
ถ้าว่ากันไปแล้วนะคดีนี้ไม่ซับซ้อนเลย เพราะข้อเท็จจริงมันก็รับกันไปเรียบร้อยแล้วล่ะ กาโตะเขาก็รับเขาก็ล้วงเงินในบัญชีของวัดไปใช้ในทางส่วนตัวจริงๆ แต่อ้างว่าไม่ได้ยักยอก อ้างว่าเป็นการหยิบยืม ถ้าเขาต่อสู้ว่าเป็นการหยิบยืม
อืม
ยืมแค่วันเดียว เดี๋ยววันรุ่งขึ้นจะหมุนเงินส่วนตัวมามาถมมาเปาะมาปิด อย่างนี้ ในทางกฎหมายฟังได้ไหม รับฟังได้ไหม จบไหม
คือคือมันจะ เงินเงินส่วนรวมเนี่ย มันจะไปหยิบยืมยังไงเนี่ยมันก็ไม่สมควรนะครับมันดูเจตนา
ห้า ครับ
ผมดูแล้วทีแรกก็หยิบเงินไปไม่มีใครรู้ก็เงียบ
อ๋อไม่สมควร
ครับ
พอเริ่มจะมีข่าว ว่า มันน่าจะเป็นความผิดหรือ นักข่าวเอาไปออกนะ
ครับ
ครับก็เริ่มดิ้นดิ้นที่จะมาคืน
ครับ
งั้น เพราะฉะนั้น การที่ เอาเงินไปใช้ผิดประเภทเป็นเงินของส่วนรวมซึ่งได้รับการบริจาคจากพี่น้องประชาชนมาเนี่ย
ค่ะ
ครับครับ
อ่าเพื่อเอาไปสร้างสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมไม่ใช่ส่วนตัว
ครับอืม
คณะกรรมการอ้างว่าเป็นเงินที่พระกาโตะหามาได้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาอ้างเช่นนั้น
ครับใช่ครับ
เขา
ค่ะ
หามาได้เขาก็น่าจะหยิบยืมไม่ได้ไม่ใช่
อืม
คือคือคนบริจาคมันเนี่ยเจตนาเขาน่าจะมีสองอย่าง
ค่ะ
ครับ
อย่างแรกก็คือมอบให้กับพระ
เอามาพัก
โดยตรงเลยจะจะเอาไปใช้ส่วนตัวอะไรก็เอาไป
ค่ะ
อย่างที่สองที่เข้าบัญชีของวัดเนี่ย มันเป็นเรื่องของการบริจาคให้ให้กับส่วนกลางเพื่อไปใช้ประโยชน์ บำรุงบำรุงศาสนาอะไรต่างๆที่เป็นของ
ค่ะ
ครับ
ส่วนรวม
ครับ
อืม
งั้นคุณเอาเงินตรงนี้ไปใช้ส่วนตัวเดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าที่ของบกปปปที่รับผิดชอบธุรกิจเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ลงไปทำไปเถอะเนี่ย
ครับ
ผมว่าเดี๋ยววัดทั่วประเทศเขาก็ใช้อย่างนี้แล้วเอาเงินส่วนกลางไปใช้ผมว่ามัน่จะเปิดเป็นฐานที่ไม่ดีนะ
ใช ใช่
เออ มันจะเป็นต้นแบบไป
และที่สำคัญที่สุดและที่สำคัญที่สุดในแง่ของกฎหมายเนี่ยทันทีที่คุณเอาเงินออกจากบัญชีวัดความผิดมันก็สำเร็จแล้วล่ะถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้แต่คราวนี้ข้อเท็จจริงที่เขาเปิดกันออกมานะครับในการเซ็นเอาเงินออกจากบัญชีวัดเนี่ยมันต้องเซ็นร่วมกันสองคน
อืม
นอกจากกาโตะยังมีเจ้าที่ของวัดอีกหนึ่งเซ็นร่วมด้วย
สามคน สามคน
คนที่เซ็นร่วมด้วย
ไวยาวัจกรแล้วก็กรรมการ
คนที่เซ็นร่วมด้วย
ต้องรับผิดชอบด้วยไหมคะ
ก็จะต้องรับผิดชอบในฐานะผู้สนับสนุนการยักยอกทรัพย์
ใช่ไหมคะ เซ็นให้เอาเงินออกได้
ก็ต้องต้องต้องดูว่าเหตุผลในการให้ข้อมูลของคณะกรรมการเนี่ย ข้อมูล ที่ผมรู้มาเนี่ยคณะกรรมการบอกว่าการ การตก บอกว่าจะเอาเงินไปจ่ายค่า สร้างวัด อะไรพวกนี้สร้างค่าค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างวัด
ครับ จะไปจ่ายช่างจะไปจ่ายผู้รับเหมาเออ
อ๋อปรับปรุงวัดอ่าไปจ่ายปรับปรุงวัดอืม
อย่างเงี้ยคณะกรรมการมันก็ไม่เข้า
โอเค
แต่คณะกรรมการรู้ว่าจะเอาเงินไปเคลียร์
ไปทำธุระ
เคลียร์สีกาต่อ
อืม
หรือเอาเงินไปเคลียร์นักข่าวอะไรพวกนี้
ฮะ
ไม่เข้าแน่
โอเคโอเค
อืม
ทีนี้เอาละในการลงพื้นที่เก็บข้อมูลเนี่ยนะครับ ชั้นเดียวเชิงเดียวก็ก็เป็นเรื่องของการที่จะประกอบหลักฐานเพื่อดำเนินคดีเอากับตัวกาโตะเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์นะครับ แต่ทำไมจะหมายเรียกสีกาตองมาสอบปากคำด้วยสีกาตองจะเจอข้อหาอะไรจากกรณีนี้ครับ
คือคือต้องนำเรียนนะครับ คือเราเราทำเนี่ยเราต้องการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับ
กาโตะอาจจะเป็นเหยื่อก็ได้
เป็นเหยื่อ
อ๋ออาจจะเป็นเหยื่ออาจจะอาจจะตกเป็นเหยื่ออืม
ครับ อาจเป็นเหยื่อก็ได้ นะครับเพราะว่า เคสเนี้ย ดูลึกๆเข้าไปเนี่ยมันมีการโชคทรัพย์กันด้วย
กันโชคทรัพย์อืม
เราเชื่อว่า ถ้าเราได้ข้อมูลจากกาโตะเนี่ยนะครับพระกาโตะเนี่ย อดีตพระกาโตะ เราเราเรา เราอาจจะเข้าได้ข้อมูลลึกๆซึ่งเป็นการ
ครับ
วางแผนเพื่อจะมารีดทรัพย์ไปหรือเปล่า
อ๋อครับ
ค่ะ
เขามีเจตนาไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ผมว่า ทั้งพระกาโตะและสีกาตองเนี่ย ก็ควรที่จะมาให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่นะครับในการที่ดำเนินการให้มันตรงไปตรงมานะครับเรื่อง
ครับ
ค่ะ
นี้ เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องนโยบายของท่านผู้การสอบสวนกลางแล้วท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับก็
อืม
ครับ
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ค่ะ
นะครับ
เรียนถามนิดนึงการที่สีกาตอมีการเรียกทรัพย์จากอดีตพระกาโตะเนี่ย อันนี้อาจจะเข้าข่ายกรรโชกทรัพย์เหรอคะ
อาจจะเข้าเดี๋ยวขอขอขอไปสืบสวนสอบสวนเก็บข้อมูลก่อน
อ๋อ ต้องไปดูก่อน แล้วในส่วนเส้นทางการเงินของพระกาโตะหกแสนเนี่ย ต้องไปตรวจสอบต่อไหมว่า แม้ว่าอ้างว่าเป็นเงินส่วนตัวต้องดูต่อไหมว่าอาจจะมาจากเส้นทางอื่นๆ เราต้องไปย้อนดูด้วยไหมคะ
คือคือคือการสอบสวนเพื่อที่จะ รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติออกหมายจับเนี่ยก็ต้องดูทั้งเส้นทางการเงิน การสอบปากคำให้การนะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ เจ้าหน้าที่เนี่ยเมื่อวานเนี้ยขึ้นเครื่องลงมาแล้วแล้วก็ไปพบกับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่พุทธศาสนาแล้ว นะครับแล้วก็พระพุทธแล้ว วันนี้ เราจะพาเจ้าหน้าที่พระพุทธเนี่ยเข้าไป ที่วัดเดี๋ยวก็สอบปากคำทุกปากนะครับคณะไวยาวัจกรกรรมการ
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องไปสอบนายกอบตสอบพระ ที่ถือเงินนะครับ ที่ถือเงินไปเคลียร์อะไรยังไงเนี่ยต้องสอบกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
พระกาโตะกับศรีกาตองเนี่ยผมจะสอบช่วงสุดท้ายนะ
ครับ ครับ
อ๋อจะเรียกมาสอบด้วย
ครับเดี๋ยวผมทำหมายเรียก
ครับครับครับผู้การฮะ
อืม
สิกาตองเขาให้สัมภาษณ์อย่างนี้เขาบอกว่า เขากับกาโตะเนี่ยมีอะไรกันแล้วเมื่อมีอะไรกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องดูแลกัน
อืม เหมือนสามีภรรยาเหรออืม
ในเรื่องดูแลกันมันจะเข้าข่ายกรรโชกทรัพย์อย่างไรครับอธิบายสักนิดหนึ่ง
คือคือเดี๋ยวขอขอให้เจ้าที่ทำงานก่อนเดี๋ยวขอสอบขอได้ข้อมูลลึกๆจากกาโตะก่อน คือสีกาตองจะพูดไงก็เรื่องของเขา
ครับ
อืม
นะครับขอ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 ข้อมูล
รวบรวมอ่า รวบรวมหลักข้อมูล
การสอบสวนก่อนเดี๋ยวก็รู้ว่าจะเข้าข่ายไม่เข้าข่าย
ครับ ครับ ครับ
จะไปไปพูดก็เป็นเรื่องของ สีกาตอนพูดไปนะครับก็ก็รับฟัง
ครับ
นะครับในสิ่งที่กาโตะพูด เราก็รับฟังมันอาจจะไม่ใช่เป็นพยานหลักฐานแต่มันเป็นข้อมูลที่ประกอบ
โอเค ครับ ครับ
การสืบสวนของเรานะครับถ้ามันพูดตรงกันหรืออะไรตรงกันเดี๋ยว
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันก็จะเข้า ข้อหา ที่เราเรา เราไว้นั่นไว้เราเราเราเชื่อไว้เรามีความเชื่อไว้ว่ามันน่าจะเข้าตรงนี้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามันเข้าเนี่ย
โอเค โอเค โอเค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 ครับ
ทุกภาคส่วนได้ก็ต้องได้รับความเป็นธรรมเหมือนกัน
ครับครับผู้การครับการที่สีกาตองเขาแอบอัดคลิปเอาไว้ แล้วก็เอาคลิปไปปล่อยปล่อยผ่านหลวงพี่ย้อยปล่อยผ่าน หมอปลา พฤติการอย่างนี้ จากประสบการณ์บวกสัญชาตญาณของผู้การ วิเคราะห์ได้อย่างไรครับวิเคราะห์อย่างไรครับ
ผมผมผม ผมเชื่อว่าผมผมมีความเชื่อส่วนตัวนะ
ห้าห้า
ค่ะ
ว่า เจตนาเจตนาไม่ดี
เจตนา
มันต้อง
เจตนาไม่
ไม่ดี
อ่า
ดี เออ
ต้องเกิดความไม่เข้าใจกันระหว่างพระกาโตะกับสีกาตอง
อ่า มีความไม่เข้าใจกัน
มันถึงได้มีการ อัดคลิปเอาไปปล่อยเพื่อที่ให้เกิดประเด็นขึ้นมานะครับ
โอเค
จริงๆทั้งคู่ก็ร่วมกันทำความผิดอยู่แล้ว
อืม
อีกคนหนึ่งก็
ครับ ครับ
อ่าผมผมเชื่อว่านะผมเชื่อว่า อ่า พระกาโตะเนี่ย นะครับ อ่าเป็นพระแล้วก็อายุมีอายุน้อย
ค่ะ
ครับ
พรรษาน้อย
ครับ
อืม
ประสบการณ์ชีวิตอะไรก็ยังคงคงไม่เยอะนะครับ
ก็คือยังกระดูกอ่อนนะก็ยังกระดูกอ่อนอยู่อ่าโอเคอ่า
การที่ การการที่ถูกสีกาก็คนรูปร่างหน้าตาดีไก่แก่แม่ปลาช่อนเนี่ยมา มาหลอกมาหลอก
โอเค
นะมานู่นมานี่เนี่ยนี่ส่วนตัวนะไม่เกี่ยวใครนะ
อืม
ครับ
มันก็อาจจะทำให้ผิดพลาดไปบ้างอะไรพวกนี้
อ่ะก็ต้องดูใช่ไหมคะ ต้องดูประเด็นนี้ด้วยอืม
ครับครับครับ
มันก็เป็นไปได้
ครับครับ
นะครับ
อืม
แต่เรื่องแอบอัดคลิปแล้วเอาคลิปไปปล่อยมันเจตนาไม่ดีอยู่แล้วล่ะมองอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
พระก็คือพระ ครับ
อืม
ครับพระเนี่ยมันก็
คำถามก็คืออะไรคือมูลเหตุจูงใจเท่านั้นแหละถูกไหมฮะอืม
เออ มูลเหตุที่ทำให้อัดคลิป
ก็ ก็มันต้องมีเจตนาไม่ดีอยู่แล้วมันก็ต้อง
โอเค
เรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสอบพระกาโตะก่อนเดี๋ยวผมจะถ้าพระพูดได้ไม่ไม่อะไรผมก็จะ
ครับ ครับ
เอามาบอกให้ประชาชนรับ
โอเค
อ่ะ
รู้
โอเค
รอสรุป
นะครับแต่
ผู้การ
คดี
ตอนนี้ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่นิดนึง
ถาม ได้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 ผู้การถามในเชิงของกฎหมายนิดนึงสิครับหลวงพี่ย้อยเนี่ยคนที่รับคลิปจากสีกาตองแล้วไปปล่อยให้กับนักข่าวเนี่ย หลวงพี่ย้อยเนี่ยต้องรับผิดชอบในทางกฎหมายอะไรด้วยไหมครับ
คือถ้ามันเป็นคลิปจริงพูดจริงอะไรจริงมันก็ไม่ไม่มีอะไรนะผมว่าไม่ผิดนะ
โอเคไม่ผิด
อ๋อถ้าเป็นคลิปจริงเอามาเผยแพร่ก็ไม่ผิดถือว่ามาเปิดอะมาเปิดโปงอะอืม
ก็ในเมื่อเป็นเสียงของ สีกาตองเป็นเสียงของกาโตะจริงๆแล้วเอาไปปล่อยก็ถือว่าไม่ผิดนะ
อืม
ก็ผมว่าผมคิดว่าไม่น่าจะเข้าข่ายอะไรนะถ้ามันเป็นเท็จ
โอเค โอเค
ปลอมมาเนี่ยก็
โอเค แล้วพระตัวกลางแล้วพระตัวกลาง
เรื่อง
ที่เอาเงินจากกาโตะแล้วอ้างว่าจะไปปิดปากสื่ออ้างว่าจะไปปิดปากสีกาตองอะไรประมาณนั้นสามแสนบวกสามแสนเป็นหกแสนพระ ตัวกลางรูปนั้นต้องรับผิดชอบทางกฎหมายอะไรด้วยไหมครับเรื่องนี้
ก็ ก็ก็เจตนาเดี๋ยวผมดูก่อนว่าถ้าเจอแล้วให้การยังไงก็ผมอาจจะโดนเข้าข่ายสนับสนุนนะ
อืม
อ๋อสนับสนุน
สนับสนุนนะพวกกลุ่มกลุ่มทั้งหลายนอกจากกาตกเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็อาจจะเข้าข่ายสนับสนุน
ค่ะ
นะครับ
โอเค
ทุกคนก็ต้องให้การที่มันดีเป็นประโยชน์อย่า
ค่ะตอน
อย่าเอาคำพูดเท็จมาพูดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าตัว
ค่ะ ค่ะตอนนี้ทางตำรวจมีข้อมูลว่าพระดอนหลบหนีไปอยู่ที่ไหนแล้วใช่ไหมคะ
ก็ตามอยู่ครับตามอยู่ตามอยู่
อ๋อตามอยู่อืมยังไม่ออกนอกประเทศนะคะ
ไม่คงไม่ครับ
อืม
ที่มีข่าวว่าพระดอนถูกจับแล้วกลางดึกเมื่อคืนจริงด้วยเหรอฮะ
ศักยภาพ
เออถูกต้อง
เอ่อมีข่าวลือกันแต่ผมก็ยังไม่ชัดเจนตรวจสอบว่าเป็นสอบสวนกลางจับ ผมก็ตรวจสอบไปทุกหน่วยแล้วไม่มีใครจับ
ไม่มีใครจับโอเค
อ่ายังไม่มีการจับแต่มีข่าวว่าจับอืมอ่าเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันวันนี้พรุ่งนี้อาจจะมีความอัปเดตคืบหน้านะคะ
เอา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  เอาแล้วครับกราบขอบพระคุณมากครับผู้การครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านผู้การ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วค่ะเป็นผู้บังคับการนะคะป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะเป็นผู้บังคับการปปป
ผมจะตั้งฉายาให้กับผู้การจรูญเกียรติ
ว่า
มือปราบสัมภเวสีในแวดวงดงขมิ้น
เออเนาะ
แกนี่จับพระมาเยอะนะ
เออน่าจะมีข้อมูลเชิงลึกมองปราดเดียวต้องรู้เลย
แกจับพระมาเยอะนะ
เออ
แก ต้องฉายาแก
อืมมือกาบมง
มือปราบสัมภเวสีในแวดวงดงขมิ้น
อืม มีสัมภเวสีด้วยเหรออ่ะอ่ะเดี๋ยวรอดู